มาเด้อพี่น้อง เย็นนี้จะพากินผัดหมี่บำเหน็จณรงค์ อันดับแรกใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวลงไป พอผัดให้หอมกระเทียมเจียว หอมเสร็จแล้ว ถ้ามีหมูเราก็ใส่หมูสามชั้น ถ้าไม่มีหมูสามชั้นเราก็ใส่กากหมูก็ได้ หรือใส่ปลาป่นก็ได้ ผัดผัดไปเรื่อยๆจนมันหอม อันนี้ส่วนผสมที่ว่ามี น้ำปลา ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำมันหอย แล้วก็รสดีนิดนึง ถ้าไม่มีรสดีก็ใส่ผงชูรสก็ได้ก็ได้ แล้วก็น้ำปลา ใส่น้ำปลาตามที่เราชอบ ถ้าถ้าเราชอบเค็มแล้วก็ใส่เค็ม ถ้าเราไม่ชอบเค็มเราก็ใส่แต่พอประมาณ ถ้าเรารู้ว่าเราจะผัดเยอะๆ เราก็ใส่น้ำเยอะๆ ถ้าเราไม่ชอบ ถ้าถ้าเราผัดนิดเดียวเราก็ใส่น้ำนิดเดียว แต่วันนี้ผัดหนึ่งห่อแล้วก็ใส่ไปขวดหนึ่ง อีกอีกนิดนึง แล้วพอมันเดือดเราก็มาชิมดูว่ามันหวาน หรือว่าไม่หวาน ตามรสตาม ปรุงรสตามที่เราชอบ อ่าหลังจากที่เราพอใจน้ำปรุงที่เราทำ ออกหวานหวานแล้วก็ใส่หมี่บำเหน็จณรงค์ลงไป มันมีหลายเจ้า บางเจ้าก็จะเหนียว บางเจ้าก็ไม่เหนียว วันนี้รู้สึกว่าจะใส่ ซีอิ๊วดำเยอะเกินไป มันก็เลยสีดำ ถ้าเราไม่ชอบไข่เราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ ถ้าถ้าใส่ไข่มันจะเหมือนผัดไทย แต่ว่า มันไม่มีถั่ว ถ้ามีถั่วก็เป็นผัดไทยได้เลย เดี๋ยวรอให้เส้นมันนิ่มนิดนึงแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลย เรากะดูว่าถ้าไข่มันสุกแล้วก็ใส่ผัก ถ้ามีต้นหอมผักต้นหอมถั่วงอกก็จะสวย แต่วันนี้มัน มันมีเอ่อกะหล่ำปีอย่างเดียว แล้วก็ใส่แต่กะหล่ำปี กรอบอร่อยเหมือนกัน แต่ว่ามันจะไม่สวยเหมือนต้นหอมถั่วงอก วันนี้หาตะหลิวไม่ทัน มีแต่ทัพพี กระทะก็แคบ นี่เริ่มน่ากินแล้ว ถ้าใครชอบเผ็ดเราตักใส่จานแล้วก็ ใส่พริกป่นโรยลงไปด้วย ถ้าเราชอบเผ็ด ถ้าถ้าเราไม่ชอบเผ็ดเราก็ไม่ต้องใส่ น่ากินไหมคะ นี่ใช้ใบตองข้างบ้าน เอามาลอง